สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ครูใจดี versus ครูใจร้าย จะเป็นไงไปดูกันเลยนะคะ อ่ะ เฮ้ย ครูใจร้าย แน่ ตั้งใจเรียนกันนะ เฮ้ย ฉันนี่เหนื่อยจริงๆเลยนะ ที่ต้องมาสอนห้องเธอเนี่ย เหนื่อยมากเลยห้องสี่เนี่ยฮะ ทำไมถึงชอบกระดกลิ้นกันจัง เปลี่ยน เปลี่ยน อ่ะ อยู่ป ห้าแล้วต้องอ่านได้ ดาว อะไร ดาวฤกษ์ค่ะ นี่ยายชมพู่มันมีด้วยเหรอดาวฤกษ์อ่ะ ไม่ต้องกระดกลิ้น ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์ เฮ้ย อะไรเนี่ย ชอบกระดกลิ้นกันจังเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย อ่ะ ผู้ชายอ่าน ดาวฤกษ์ บอกว่าห้ามกระดกลิ้นไง นี่แล้วเธอเหม่อมองอะไร ฮะ อะไร เอ่มพอดีผม ลืมเอาแบบฝึกหัดที่ครูจะให้อ่านเมื่อวานนะครับ โอ้ยนี่เธอขี้ลืมมากเลย เดี๋ยวเธอนะฉันจะทำโทษ คุณครูใจดี อ่านักเรียนคำนี้อ่านว่าอะไรกัน ดาวฤกษ์ค่ะครู อ่า มันผิดนะจ๊ะ ไม่ต้องกระดกลิ้นนะ ดาวฤกษ์ อ่า เก่งมาก อ่ะ แล้วหนูมืออะไรเนี่ยทำไมไม่อ่านกับเพื่อนๆ พอดีผมลืมเอา เอิ่ม แบบฝึกหัดที่ครูเขา ที่ครู ให้จะให้ ทำเหรอคะ ลืมเอามา อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วันนี้ครูก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาด้วยนะ เพราะพรุ่งนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่ะ นักเรียนเดี๋ยวเอาคำใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะนั่งอยู่ตรงนี้นะ ครูใจร้ายมากเลยอะเธอ นี่ใจร้ายอะไรของเธอ ครูใจร้ายมากเลย โอ๊ย เนี่ย เธออะก็ไม่ตั้งใจเรียนหรอก เฮ้ย ให้คัดคำให้ แต่งประโยค ที่กำหนดให้นะ ลืมเขียนเขียนให้ อ่ะ ครูจะให้แต่งคำนี้นะ แต่ไม่เหมือนปสองปสามนะ ให้แต่งยาวที่สุดว่าฉันชอบไปที่ไหนเพราะอะไร เอาให้ยาวๆนะ ไม่ใช่ทำเหมือนปหนึ่งปสองปสามอะไรแบบเนี้ย ให้มันยาวดูยาวๆ เป็นปห้าซะหน่อย แล้วเอามาส่งด้วย มา ครูครับ ผมจะแต่งว่า ผมชอบไปเที่ยวที่ทะเล เพราะว่ามันสดใสอากาศปลอดโปร่ง แล้วก็ มีทรายให้เล่น น้ำดี สะอาดได้ไหมครับ โอ้โห แต่งอะไรของเธอ แต่งใหม่แต่งใหม่ ครูใจดี ครูครับ อะไรจ๊ะ หนูผมขอแต่งว่า เอ่ม ผมชอบไปเที่ยวห้าง เพราะมีอะไรขายเยอะแยะ แล้วก็ มีของจะไปซื้อของที่ จำเป็นครับ โอ้อันนี้ก็ได้นะจ๊ะ โอเค โอเค ทำให้เสร็จนะจ๊ะ เดี๋ยวเอามาตรวจเนาะ โอเค อ่ะ ใครเสร็จแล้วมาวางตรงนี้ อ่ะ โอ้โห ทยอยกันมา อุ๊ย อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย ฉันชอบไปโรงเรียน เพราะได้หาความรู้ และ มีความรู้ใหม่ๆ มี อะไรน่าสนุกสนุก โอ้โห เก่งมากๆเลย อันนี้ใครเป็นคนแต่งจ๊ะ หนูค่ะ อ่า เด็กหญิงพริมแต่งเก่งมาก อ่า โอเค ตบมือให้พิมพ์หน่อย
คนนี้จะ คนนี้เป็นอะไรอ่ะ
อ่า อุ๊ย พลอยก็แต่งดีนะ ชอบไป ฉันชอบไปหาความรู้ใหม่ๆ แล้วชอบ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือ โห แต่ละคนแต่งดีมากเลยจ้ะนักเรียน อ่า ตบมือให้ตัวเองหน่อย โอเค อ่ะ เก่งมากๆ เฮ้ย เข้าห้องน้ำดีกว่า อือหือ นี่ใช้กันยังไงเนี่ย ชักโครกก็อือหือ สกปรกมากเลย โอ้ยนี่ใช้อะไรกันไม่เป็นเลยหรือไง ต้องให้ฉันมาคอยนั่ง เช็ดอะไร สงสารพาโรบ้างไหมเนี่ย ครูใจดี เข้าห้องน้ำดีกว่า โอ้โห ทำไมมันเปื้อนขนาดนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก นักเรียนก็ ใช้กันเยอะ เดี๋ยวเราฉีดน้ำก่อน
เหยียบเหยียบหัวเท้าเลยเหยียบ
โอเคได้แล้ว โล่งไปหน่อย อุ๊ย อ่าง อ่าง เออไม่ใช่สิ อ่างล้างมือทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวล้างก่อน โอเคเรียบร้อยแล้ว เช็ด แล้วก็ทิ้งถังขยะ ไปดีกว่า อือหื ครูใจร้าย ไปกินอาหารดีกว่า หิวชะมัดเลย
ขายเขาขายของเรียนใช่ไหม
อืม โอ้โห มันมีแต่อะไรเดิมๆเลยไม่คิดจะเติมบ้างเลยหรือไง เฮ้ย นั่งกินดีกว่า อือทำไมอันนี้มันเหม็นเขียวขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยโหนมอันนี้ก็จืดไป โห นมโค้กอะไรเนี่ย เออฉันไม่กินแล้ว ไปดีกว่า ครูใจดี เฮ้ย ฉันกิน ฉันอยากกินน้ำมากเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ฉันไม่ค่อยชอบไม่กินดีกว่า อือหือ ชื่นใจ ถึงจะมีแต่อะไรเดิมๆแต่ก็ยังอร่อยอยู่นะ เฮ้ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่องครูใจดี versus ครูใจร้ายเป็นไงกันบ้างคะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Shanamonroll ด้วยนะคะ บ๊ายบาย